บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้เราพบกันประจำวันจันทร์ที่เก้าเดือนพฤษภาคมปีคศสองพันสิบหกนะครับในหัวข้อ ปีนต่อไป และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสองนะครับพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้เราขอวิงวอนและเตือนสติท่านในพระเยซูเจ้าว่า ท่านได้เรียนจากเราแล้วว่าควรจะประพฤติอย่างไร จึงจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า ท่านกำลังประพฤติอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ขอประพฤติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะท่านทั้งหลายทราบคำแนะนำซึ่งเราได้ให้ไว้กับท่าน ในพระนามของพระเยซูเจ้าแล้ว นี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าให้ท่านเป็นคนบริสุทธิ์ เว้นเสียจากการล่วงประเวณี ให้ท่านทุกคนรู้จักมีภรรยาในทางบริสุทธิ์ และในทางที่มีเกียรติ มิใช่ด้วยราคะตัณหาเหมือนอย่างคนต่างชาติที่ไม่รู้จักพระเจ้า และอย่าให้ผู้ใดทำล่วงเกินและทำผิดต่อพี่น้องในเรื่องนี้เลยเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นผู้ทรงลงโทษคนที่กระทำผิดอย่างนั้น เหมือนอย่างที่เราได้บอกไว้ก่อนแล้ว เพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเราให้เป็นคนลามก แต่ทรงเรียกเราให้เป็นคนบริสุทธิ์ เหตุฉะนั้นคนที่ปัดกฎนี้ทิ้งไม่ได้ปัดมนุษย์ทิ้ง แต่ได้ปัดพระเจ้าทิ้ง และพระองค์เป็นผู้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้แก่ท่าน ส่วนเรื่องการรักพี่น้องทั้งหลายนั้น ไม่จำเป็น ที่จะให้ใครเขียนถึงท่านอีก เพราะพระเจ้าทรงสอนท่านเองให้รักกันอยู่แล้ว ความจริงท่านได้ประพฤติต่อพวกพี่น้องทั่วแคว้นมาซิโดเนียเช่นนั้นอยู่ แต่พี่น้องทั้งหลาย เราขอวิงวอนท่านให้มีความรักทวีขึ้นอีก และจงตั้งเป้าว่า จะอยู่อย่างสงบ และทำกิจธุระส่วนของตน และทำงานด้วยมือของตนเอง เหมือนอย่างที่เรากำชับท่านแล้วเพื่อท่านจะได้เป็นที่นับถือของคนภายนอกและท่านจะไม่ต้องพึ่งอาศัยใครเลย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสองนะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อปีนต่อไป คุณผู้ฟังครับ ริชาร์ดต้องการการผลักดัน และเขาก็ได้ตามนั้นนะครับเขากำลังปีนหน้าผากับเพื่อนที่ชื่อเควินซึ่งเป็นคนจับเชือกนะครับ ริชาร์ดซึ่งมีอาการเหนื่อยแล้วก็กำลังจะถอดใจจึงขอให้เควินช่วยหย่อนเขาลงพื้นแต่เควินหนุนให้เขาไปต่อ แล้วก็บอกว่าเขามาไกลเกินกว่าจะล้มเลิกนะครับริชาร์ดที่ห้อยอยู่กลางอากาศจึงตัดสินใจพยายามต่อเขากลับไปเกาะหน้าผาได้อีกครั้งและปีนต่อจนสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์เพราะคำหนุนใจจากเพื่อน คุณผู้ฟังครับ ในคริสตจักรยุคแรกนะครับผู้ติดตามพระคริสต์หนุนใจกันและกันให้ติดตามพระองค์และสำแดงความเมตตาท่ามกลางสังคมที่ขาดศีลธรรม นะครับพวกเขาวิงวอนกันและกันให้ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ผู้เชื่อหนุนใจกันและกันทุกวัน นะครับตามที่พระเจ้าทรงเร้าให้พวกเขาทำพวกเขาวิงวอนกันให้อธิษฐานเผื่อพระกาย ให้ช่วยผู้อื่นไม่ขาดการมาคริสตจักรและให้มีความรักมากขึ้น คุณผู้ฟังครับพระเยซูทรงผูกพันเราไว้ด้วยกันโดยการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ดังนั้นเราจึงมีอภิสิทธิ์และความรับผิดชอบโดยพระเจ้าทรงช่วยเราหนุนใจผู้เชื่อคนอื่นให้ปีนหน้าผาแห่งการเชื่อวางใจและการเชื่อฟังจนสำเร็จ คุณผู้ฟังครับ ขอได้โปรดใช้เวลานี้นะครับคิดใคร่ครวญว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณต้องหนุนใจคนอื่นให้ติดตามพระเยซู คือเมื่อใด นะครับใครหนุนใจหรือว่ากระตุ้นให้คุณแสวงหาความบริสุทธิ์ให้อธิษฐานอย่างไม่ลดละ หรือให้ขยายความรักที่มีต่อพระเยซูและผู้อื่น ภารกิจมานาประจำวันร่วมกับคริสตจักรใจสมานสมุทรสงคราม ขอเชิญเพื่อนพี่น้องสมาชิกมานาประจำวันทุกท่านทั้งที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลที่มีหัวใจเดียวกันมารวมพลังพบปะสังสรรค์เสริมสร้างและสามัคคีธรรมในงานมานาสัญจรจังหวัดสมุทรสงครามพบกับเหล่าทีมงานภารกิจมานาประจำวันที่ตั้งใจยกขบวนมาเพื่อพบปะเพื่อนๆสมาชิกโดยเฉพาะพร้อมนำพระพรมากมายมาแบ่งปันความผูกพันที่มากกว่าคำว่าสมาชิกความใกล้ชิดสนิทดังครอบครัวเดียวกันไม่ควรพลาดโอกาสดีๆที่ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะเจอกันอีกครั้งงานมานาสัญจรจังหวัดสมุทรสงครามจัดที่คริสตจักรใจสมานสมุทรสงครามวันเสาร์ที่สิบสี่เดือนพฤษภาคมปีคศสองพันสิบหกนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา สนใจเข้าร่วมงานหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ถ้าไม่ได้เจอกันในงานครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีที่จะได้เจอกันแล้วพบกันนะครับมานาสัญจรจังหวัดสมุทรสงคราม คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อส่งคำถามมายังทีมงานของเราได้รวมถึงสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน นะครับแล้วก็รวมไปถึงต้องการอยากจะนำต้นฉบับรายการมานาประจำวันไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเปิดเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆนะครับก็แจ้งความประสงค์ความต้องการกันเข้ามาได้และทั้งหมดนี้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม นะครับผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้นำมาจากถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่าจงหนุนใจกันและต่างคนต่างจงก่อกันขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมกับทีมงานนะครับลำลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เราเอาใจของเรา มารวมกันเป็นพลัง เปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ดูสวยงาม พระเยซูจะนำและจะทำให้เราเป็นหนึ่ง รักพระองค์จะผูกพันเรารวมกัน
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึง ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู
มีอะไรมากมาย ที่เรายังคงต้องทำให้เรา ได้พึ่งพาในพระองค์
เราจะรวมแรงกายด้วยดวงใจที่ล้อมเป็นหนึ่ง
ใจที่ล้อมเป็น
พระเยซูจะนำไปถึงจุดหมาย
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ
ใจ
เราจะไปให้ถึง ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นเพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ
ใจ
เราจะไปให้ถึง ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นเพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึง ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู